นี่ผลิตภัณฑ์ต่างๆจากโปรน้อง
เอาละค่ะนะคะ ใช่แล้วนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมาดูขั้นตอนนะคะที่สำคัญนั่นคือขั้นตอนการทำความสะอาดหน้าของ
ถูก
ค่ะ
เรานั่นเองนะคะเดี๋ยวขอต้อนรับแขกของเราก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ
พี่คะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่อย่าเพิ่งตกใจชื่ออะไร
พี่เก่งครับ
ชื่อเก่ง
พี่เก่ง
ค่ะ
ไม่จริงฝั่งนู้นพี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ปลอม
พี่เก่งครับ
พี่เก่งเหรอคะ
ครับผม
ค่ะพี่เก่งทำอาชีพอะไร
อ๋อรับจ้าง
แล้วพี่พระจ้างใช่ไหมคะนะคะปัญหาของพี่เก่งเนี่ยคิดว่าตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับผิวหน้า
ครับผม อ๋อหน้ามันแห้งแล้วมันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ไม่ค่อยหล่อ
นี่ ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นวันนี้เนี่ยโปรน้องจะมา
ค่ะ
ดูแลหน้าพี่เก่งโดยการทำความสะอาด
นะคะทำความสะอาดหน้า
ให้โปรก้อยทำนะ
ให้โปรก้อยทำ
เดี๋ยวให้โปรก้อยทำนั่นเองนะคะเดี๋ยว โอเคไหมคะ
พี่เก่งพร้อมยัง
ทำใจได้แล้วนะพี่เก่งนะพี่เก่งพร้อมนะ
พร้อมนะโอเค
พร้อมครับ
พี่เก่งหันทางนี้ก่อนค่ะ
ฟรีซหน้าก่อน
นั่งนิ่งๆนะคะพี่เก่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะจับหน้าพี่เก่งไว้ ว่าตอนนี้แหละพี่เก่งเป็นแบบนี้
เอาละโดมปกรณ์ก็โดมปกรณ์เถอะ
เดี๋ยวจบจากนี้เนี่ยโดมโดมก็โดม
โดมก็โดมเชิญค่ะพี่เก่งคะเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนนะคะเชิญนอนได้เลยค่ะพี่เก่ง
นอนลงเลย โปรก้อยจัดไปเลย
ค่ะเชิญค่ะ
ห่มผ้า
เชิญค่ะพี่เก่งค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
วิธีการล้างหน้านั้นสำคัญชะไหนล่ะคะ
การล้างหน้าสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสิ่งอุดตันหรือว่าสิ่งที่มันเป็นคราบไขมันที่เกาะสะสมบนใบหน้านานๆนะคะ
คุณโปรน้องคุณโปรก้อย
ค่ะ
ก็จะสร้างความข้นหนืดไว้บนใบหน้าและเวลาที่เราเจอแสงแดดหรือว่าเวลามีภาวะความเครียดความร้อนภายในทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้
ค่ะ
อ่า
อือ
ค่ะ
อย่างหน้าของพี่เก่งอย่างนี้เนี่ยถือว่า สภาพผิวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องใช้คำว่าหนึ่งรูขุมขนค่อนข้างกว้างแล้วสีผิวของพี่เขาตอนนี้คือมันค่อนข้างแบบ
ค่ะ
กร้านแดดอะค่ะต้องใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกันว่ากร้านแดดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องทำดูแลอย่างมากคือเอาเซลล์ตายพวกนี้ออกนะคะเซลล์ตายคือพวกเซลล์เสื่อมสภาพเดี๋ยวล้างหน้าขั้นตอนนี้เสร็จก็จะเห็นถึงความใสของใบหน้าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ หน้าขึ้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะมารู้จักขั้นตอนการล้างหน้าไปพร้อมๆกันอันนี้คือขั้นแรกก็คือการล้างหน้าก่อนใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการดีท็อกเบาๆนะคะ เป็นการดีท็อกอ่อนๆในการล้างหน้านะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นการช่วยแบบให้สิ่งที่มันอุดตันหรือว่าสิ่งที่ตกค้าง แล้วก็สิ่งที่สกปรกบนใบหน้ามันออกค่อนข้างเกลี้ยงมากนะคะ
อือฮึค่ะ
อันนี้ก็วิธีล้างก็คือให้นวดให้ทำ
ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบไหนคะ
เอาขึ้นอย่างเดียวนะคะเวลาใช่วนขึ้นอย่างเดียวนะคะ
ต้องวนขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้แบบล้างอย่างนี้ขยี้ขยี้อย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
หน้ายู่หมดเลยค่ะนะคะอย่างนั้น
ใช่ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยก็คือเวลาคนส่วนใหญ่เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะเข้าห้องน้ำปุ๊บจะชอบล้างหน้าก่อนเลยแล้วค่อยทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดหลักการที่ถูกต้องเลยก็คือว่าเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทำทุกอย่างให้แล้วเสร็จแล้วค่อยล้างหน้าสุดท้าย
พี่ว่า ใช่
เหรอ
เนาะ
เพราะว่าจะทำให้ขี้ไคลบนใบหน้าของเราเนี่ยมันเกิดการพองตัว พอพองตัวเสร็จปุ๊บ
จะหลุดง่าย
ใช่เวลาที่เราล้างหน้าปุ๊บมันจะหลุดง่ายเป็นการดีท็อกธรรมชาติที่สุดโดยไม่ต้องใช้เคมีอะไรเข้ามาช่วย
นี่
ค่ะ
นะคะ
นะหน้าพี่เก่งเราก็กำลังล้าง
เริ่มใสนะเนี่ย
นี่เริ่มจะใส
พี่เก่งใสขึ้นแล้วนะ
พี่เก่ง
ขออีกขอสองรอบนะคะ
อือหือ
จะหล่อแล้ว
และล้างแต่ละขั้นตอนเนี้ต้องล้างกี่ครั้งนะคะโปรน้อง
หมายถึงในส่วนของการล้างแบบนี้
การล้างหน้าใช่
ก็เช้าเย็นปกติค่ะเป็นการล้างเช้าเย็นปกติของเราเนี่ยนะคะก็คือจริงๆแล้วถ้าคนผิวอย่างเงี้ยอย่าห่างการล้างทุกเช้าเย็น
อือหือ ค่ะ อือหือ
นะคะต้องพยายามล้างให้สะอาดตลอดเวลาเลย
ต้องอาบน้ำนอนทุกคืนน่ะ
ค่ะ
นะ
เออนะ
ไม่อาบน้ำไม่ได้นะ
พอล้างเสร็จก็จะใช้บล็อกเย็นเลยนะคะเพราะว่าพอบล็อกเย็นเสร็จวันนี้เคสนี้เราจะใช้วิธีการกลิ้งและโกย
ค่ะนะคะ กลิ้งและโกย
นะคะ
เป็นยังไงเป็นยังไงกลิ้งและโกเดี๋ยวเรามาดูกันดูสบายเนาะ
อือหือ
ดูสบาย
พอเห็ นโป๊กก้อยเขาเอานิ้วลูดๆอะไรเงี้ยดู
ดูแบบชำ นาญเลยนะคะ
ชำนาญ
สบายจังเลยอ่ะ
นะคะ
ค่ะ เริ่มมีเสียงแล้วนะคะ หรือว่าหายใจไม่คล่องคะ
<laughs>
<laughs> มีเสียงนี่กรนกรนกรน
<laughs> เออค่ะ
ค่ะ
การบล็อกเย็นนี่ช่วยในเรื่องของอะไรล่ะคะโปน้อง
การบล็อกเย็นคือทำให้ผิวกระชับขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงการกลิ้งโกยตรงนี้จะทำให้ผิวที่มันอาจจะร้อนได้บ้างทำให้ผิวไม่ร้อนทำให้ผิวเนี่ยไม่เกิดความรู้สึกว่า
ค่ะ
ต้องกระตุ้นความร้อนบนใบหน้านะคะช่วยดูดความร้อนออกไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญทำให้ผิวผ่อนคลายด้วยนะคะ
อืมไม่เครียดจนเกินไป
พี่เก่งสบายไหม
ใช่ครับ
สบายครับ
สบาย เราจะเคาะข้างเราจะทำการกลิ้งโกยข้างซ้ายนะคะวันนี้
ค่ะ พี่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
รูขุมขนชัดเจนเลยค่ะตอนนี้เลยนะคะแล้วก็จะทำให้โหนกบริเวณข้างนี้นะคะยุบลงนะคะแล้วก็ทำให้หน้าตรงนี้ยกขึ้นเดี๋ยวจะให้คุณก้อยทำให้จนปากรู้สึกว่ายกขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้เลย
ค่ะอือหือเดี๋ยวเรามาดูกันนะฝีมือโปรก้อย
นะคะ
โป๊กก้อยตัวที่กำลังใส่ลงไปคือตัวอะไรคะ
เป็นตัว water ค่ะ water คอลลาเจนค่ะ
คือตัวนี้จะเป็นหลักในการใช้เป็น water base คือเราส่วนใหญ่เราจะเน้นการใช้ครีมที่เป็นกลุ่มน้ำนะคะ
ค่ะ
จะไม่ใช้เน้นครีมที่มีความข้นหนืดหรือเป็นครีมน้ำมันเพราะว่าการทำกลุ่มนี้ เวลาที่เรากลิ้งเราโกยเนี่ยมันเป็นการช่วยผลักน้ำไปในผิวเมื่อสักครู่นี้ทางพี่เก่งก็บอกว่าผิวเขาแห้งอยู่แล้วด้วยนะคะการใช้ขั้นตอนนี้ทำให้หน้าเขาชุ่มชื่นขึ้นมีมอยเจอไรซิ่งในชั้นผิวมากขึ้นนะคะ
ดูน่าสบายจังเลยอ่ะพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ
สบาย
อืม
สบายจริงๆสบายไหมคะพี่เก่ง
เยี่ยมเลย
สบาย
สบายสุดยอด
พี่เก่งเขาทำมืออย่างนี้เลยสบายสุดยอด
พี่เก่งบอกสบายสุดยอดอืมนะคะ
นี่ค่ะนี่คือวิธีการกลิ้งโกยเลยนะคะเน้นตรงนี้เลยค่ะที่พองๆ
กลิ้งแล้วโกย
นี่ค่ะ
คราวนี้แหละพี่เก่งออกมาบอยปกรณ์ก็บอยปกรณ์นะพี่นะ
อืม
มาริโอก็มาริโอเหอะเดี๋ยวเจอพี่เก่งซะก่อน
เหมือนพี่เก่งจะมีปัญหาเรื่องโหนกแก้มกับ
ใช่ค่ะมีโหนกแก้มสูงแล้วก็มี
มีกามไหมคะพี่เก่ง
ภาษาเหนียงนิดๆ
เหนียงเหนียงเหนียงพี่เหนียง
มีเหนียง อ๋อแต่ว่าไม่ได้เป็นกรามแต่เป็นในลักษณะของเนื้อที่ห้อย
เหนียงเยอะเหนียงเยอะ
ใช
อยู่ด้าน่ข้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าดูตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเหนียงเขาเริ่มยุบละนะคะ
ค่ะ
ทีนี้
เริ่มยก
ใช่ค่ะเริ่มยกแล้วนะคะ
เริ่มยกขึ้น ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ วันนี้เราก็ทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าการสวยด้วยปลายนิ้วเนี่ยสวยได้ยังไง คุณไม่ต้องไปโบท็อกคุณไม่ต้องไปทำศัลยกรรม
ไม่ต้องไปเจ็บตัว
คิว
ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี
ค่ะ
อันนี้เนี่ยบางคนบอกว่าการนวดแบบนี้เนี่ยมันอยู่ได้นานเหรอคะ มันจะเสถียรไหมกลัวว่าพอหนูหยุดนวดแล้วมันก็กลับมาห้อยเหมือนเดิม
ก็ มันก็เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราหมั่นดูแลหมั่นพรวนดินแล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ยมันก็ต้องสวยงามเช่นเดียวกันกับหน้าของคนเราค่ะถ้าเกิดเรามีการ
อืม
หมั่นดูแลมีการนวดมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วใส่ครีมที่ถูกต้องกับใบหน้ายังไงหน้าก็ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะเ
อื ม
อืม
พราะว่าอย่างกรณีของคนที่มาทำหน้าเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าแค่ครั้งที่4ก็เห็นการเปลี่ยนแปลง
อือหือ
ค่ะ
นะคะว่าหน้ากระชับ firm ขึ้นเพราะว่ากลุ่มที่เราใช้ในการนวดในการเคาะในการกลิ้งโกยเนี่ยเราใช้พวกกลุ่มน้ำ water base ทุกอย่างเลย
ค่ะ
อืม
นะคะ
อือหือ
อันนี้
เกี่ยวกับน้ำเหมือนไปเติมเต็ม
ดูตรงโหนกตรงนี้ค่ะ
เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะคะ
ฟูแล้วโหนกคนนี้ก็ยุบแล้วนะคะ
แก้มฝั่งซ้ายยก
แล้วก็เคาะประตูเลยค่ะ
อือหือเคาะประตูค่ะเคาะประตู
เคาะประตู
อ๋อนี่คือวิธีการเคาะประตู
อือหือ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเคาะจริงๆนะคะเป็นการเคาะวิธีการใช้ตัวนี้ในการเคาะเลย
แล้วเคาะประตูนี่เจ็บไหมคะ
พี่เก่งเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยครับ
เจ็บไหมคะพี่เก่ง
ไม่เจ็บไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะคะ
สบายหน้า
สบายไหมคะ
สบายเลยครับ
อยากหลับปะคะหลับได้นะคะ
พี่เก่งบอกว่าหยุดถามผมผมจะได้หลับ
มองดูเหมือนเจ็บแต่ว่าจริงๆไม่เจ็บเลยเพราะว่าลูกค้าตอนนี้มาทำท่าเคาะประตูที่ร้านเราเนี้ยกลายประมาณว่า
ไม่เจ็บ
นอนกลนกันเป็นแถวเลยค่ะนะคะ
แต่ชอบชื่อท่าเคาะประตู
อยาก
น็อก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 
ว่าจะไปทำหลายรอบแล้วปามก็ไม่ได้ไปทำสักทีนะ
เนี่ยไปปามต้องไปนะคะ
วันไหนพี่เปิ้ลไปก็โทรมาบอกนะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเหนียงของพี่เอกของเรานี่ยกขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โหนกแก้มของ พี่เอกนี่ก็
พี่เก่ง
เอาพี่เก่งขออภัย โหนกแก้มของพี่เก่งก็ยุบลง
ด้วยลักษณะของการทำของโปรก้อยค่อนข้างทำให้ลูกค้าไว้ใจได้เพราะว่าดูจากการทำแล้วค่อนข้างมืออาชีพเลยนะคะ
ค่ะ มืออาชีพ
ถ้ามองจากมุมทางปาล์มเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อือฮึ
คุณจะเห็นเลยว่าช่วงเหนียงที่ห้อยอยู่ด้านข้างแก้มเนี่ยของพี่เก่งเนี่ยหายไป
ยกคืน
อือ
ใช่
ยกขึ้นแล้วโหนกแก้มคือหน้าข้างหนึ่งจะยกขึ้นดู
ฮึ เคาะ
เหมือนหนุ่มอ่ะ
อันนี้เป็นการไล่พิษค่ะเป็นการแมะค่ะ
อือฮึ แมะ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 
แมะไล่พิษออกนะคะ
แต่ถ้ามองในมุมพี่นะหนูมองมุมทางนู้นว่า
แล้วก็
ค่ะ
แต่พี่มองในมุมพี่อันนี้ก็เห็นได้ชัดเหมือนกัน
ฝั่งพี่เปิ้ลเป็นยังไงเห็นชัดไหม
ของพี่เห็นชัดมากเลยเดียวว่า
แล้วก็อีกปิดอีกรอบเนาะ
แก้มยกโหนกยุบ นะคะ
อันนี้
หน้าใสขึ้น
ใส่อีกนิดนึงจะได้ไม่ฝืด
อย่างทางนี้เนี่ยหน้าเขาจะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวีขึ้นไปเลย
ค่ะเป็นวี
เรียบ
ค่ะแล้วเราก็จะให้พี่เขาหน้าเดียวอย่างเงี้ยค่ะเปรียบ
สบาย
กลับบ้านเลย <laughs>
เทียบกับบ้านเลยนะแล้วให้เปรียบเทียบดูว่าเป็นยังไง
พี่เก่งก็หน้าหล่อข้างเดียวกับบ้านนะ <laughs> เจอสาวๆก็หันข้างเดียวนะพี่
ค่ะ
แต่สังเกตสีผิวไหมคะคุณผู้ชมคะจากเมื่อสักครู่ที่เราฟีดภาพเอาไว้กับตอนนี้นี่แค่ตอนช่วงกำลังนวดเห็นเลยว่าผิวของพี่เก่งใสขึ้น
ใสขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ รูขุมขนดูละเอียดขึ้นกระชับขึ้นเลยค่ะ
ดูใสขึ้นทันที
ลุกขึ้นนี่น่าจะแล้วก็ลองดึงมุมปาก น่าค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามุมปากของพี่เก่งเนี่ยยกขึ้นกว่าอีกข้างหนึ่ง
ตอนนี้พี่เก่งเราเริ่มสบายแล้วนะคะ
พี่เก่งเริ่มมีเสียงฟิตฟีดแล้วพี่
<laughs>
ไม่เอาอย่าแซวอย่าแซว
ลองให้พี่เก่งลุกขึ้นดูดีไหมคะ
เอาละค่ะลองให้พี่เก่งลุกขึ้นดูนะคะ
หางตาเราจะชัดนะ
5 4 3เฮ้ยพี่เก่ง หน้าเล็กไปข้างหนึ่ง อ่ะมาเดี๋ยวให้กล้อง
อืม
มาเดี๋ยวให้กล้องจับนะคะมุมเดิมนะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดู before แล้วก็ after ดู
คิ้ว
เออ
เห็นปะ
สูงขึ้นเลยค่ะ คิ้วแล้วก็หน้าแฟบไป
หน้าแฟบไป
ใช่ค่ะ
โหนกยุบลง
ร่องแก้มหายค่ะร่องแก้มข้างที่ทำพี่เก่งลองเอามือจับข้างที่ร่องแก้มมานะคะ
ร่องแก้มหาย เป็นไงคะพี่เก่งรู้สึกยังไง
รู้สึกดีเลยครับหายไปเลย
ลองจับอีกข้างดูสิคะแตกต่างกันยังไง
ยังใหญ่อยู่เลย
ยังใหญ่อยู่เลย
อันนั้นมันห้อยนะฝั่งนู้นมันดูห้อยอีกฝั่งหนึ่งมันดูกระชับน่ะ
ค่ะนะคะขออนุญาต
ตอนนี้มันกระชับ
ดูมุมปากอะค่ะ
พี่เก่ง
ดูมุมปากค่ะพี่ข้างหนึ่งยกขึ้นเลยเห็นไหมคะ
ตรงนี้ เห็นไหมคะตรงนี้ยกขึ้น
มุมปากนี่ยกขึ้นนะคะ
ขอโทษนะคะพี่เก่งนะคะตรงนี้ยุบลงนะคะ
พี่เก่งลองมองตามองกล้องเนาะ
ผิวละเอียดขึ้นนะผิวละเอียดเนียนตรงนี้ยกขึ้น เป็นรูปตัว V นะคะ
ในขณะข้างที่ไม่ได้ทำมันอยู่เลย
แล้วก็ นี่ ตายกขึ้น
ใช่ค่ะ
ตายกขึ้นนะคะ
ตายกคิ้วยกแล้วก็ปากยกชัดเจนค่ะ
ตายกคิ้วยกปากยกชัดเจนมาก
เดี๋ยวเราจะได้มีการเปรียบเทียบนะคะเดี๋ยวให้กล้องฟิกหน้าไว้ เฮ้ยชัดเจนมากชัดเจนมาก
เอาแล้ ว พี่เก่งดูหล่อแล้วนี่ขึ้นภาพ before after
โอ้ยกขึ้นอย่างนั้นเลยนะ
นี่ โอ้ยยก ต่างเลยอะต่างเลยอะคุณผู้ชมสังเก
ตรงกรามเห็นไหมคะตรง
ต
ตรงกราม
เนี่
กราม
ยุบเลย
ตรงกรามที่บอกว่ามันเป็นเหนียงเหนียงเนื้อเยอะๆ
ยตรงเนี้ย ทางด้านซ้ายนะคุณผู้ชมทางด้านซ้ายนะสังเกตให้ดี
ตอน นี้พี่เก่งเรากรามยุบเข้าไปข้างหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงร่องแก้มร่องแก้มพี่เก่งเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ยกตรงนี้ยุบอย่างที่เปิ้ลว่าไว้เห็นไหมคะ
ตาหางตายก
ตาหางตานี่ยกตรงเนี้ยย
ทำแป๊บเดียวเองนะคะโปน้อง
กเลย คิ้วยกคิ้วยกคิ้วยกขึ้น
ใช่ค่ะ
โปก้อยเจ๋ง
อันนี้ไม่ได้ full option นะคะ
ถ้า full option นี่จะขนาดไหนพี่เอกเอ้พี่เก่งขออภัยทำไมชอบเรียกพี่เอก
อ่า
พี่เก่ง
<laughs>
พี่เก่ง
ถ้า full option เนี่ยหนูเชื่อว่าถ้าพี่เดินไปนี่สาวเหลียวหลังเลยนะคะพี่
อ่า
พี่เก่งตรงนี้เนี่ยเล็กลงไปมากเลยนะคะเนี่ยช่วงนี้
พี่เก่งเห็นชัดไหมดูเข้าเปรียบเทียบต้องมือจับ
เอามือจับอย่างนี้ให้เก่งเอามือจับอย่างนี้ดูค่ะเอาสองข้างจับอย่างนี้ดู รู้สึกใช่ไหมคะพี่เก่ง
รู้สึกเลยครับต่าง ข้างนี้จะใหญ่ห้อยๆข้างนี้มันจะใหญ่ห้อยๆแต่ข้างนี้มันเดียว
ยุบ ยุบไปเลยแล้วปากเบี้ยวขึ้น
ค่ะ เร็ว รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลยครับ
แล้วยิ่งตอนพี่เก่งยิ้มนะพี่
พี่เก่งยิ้มหน่อยค่ะ
ข้างหนึ่งมันจะสูงกว่าอีกข้างหนึ่งเห็นปะ
นะคะปากเบี้ยวลง <laughs> ชัดเจน
ปลายปากข้างหนึ่งมันจะยกขึ้นกว่าอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็น นี่ยังไม่ full option ใช่ไหมคะโอ้
นี่ยังไม่ full
ยังไม่ full
น้อง
option ยังไม่ full option นั่นเองค่ะ
option ค่ะ โปรก้อยทำแค่เพียงแค่2ขั้นตอนเอง
ค่ะ
นะคะ
แล้วจริงๆเต็มขั้นตอน
อยู่ที่ประมาณ8 ขั้นตอนเลย
กี่
ค่ะ
8ขั้นตอนระยะเวลาในการไปทำ
45 นาทีค่ะ
45 นาที
ใช่
เมื่อตะกี้เราทำไปแป๊บเดียวเองอะพี่เปิ้ล
ไม่ถึง 5 นาทีเนาะ
ไม่แล้วปาล์มจะมีความรู้สึกว่า45ทีทำไมมันช่างเร็วมาก
เพราะว่าเราหลับใช่ป่ะพี่
เสร็จแล้วเหรอทำไม เวลามันเดินไปเร็วจังแต่หน้าขึ้นมาสวย
เห มาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการจะดูแลผิวหน้าของตัวเองโดยเฉพาะบางคนสูงอายุแล้วอยากจะไปบางคนอยากจะไปร้อยไหมบ้างล่ะไปฉีดนู่นฉีดนี่เข้าใบหน้าอย่าพึ่งนะคะลองไปใช้วิธีนี้ดูก่อน
ค่ะ ค่ะนะคะ ถามโปรก้อยคะ
ค่ะ
คนที่อายุมากที่สุดที่มาทำกับโปรก้อยอายุเท่าไหร่
ก็60กว่าค่ะ
60กว่าคือพี่คนที่อยู่จันทบุรีเมื่อกี้ป่ะคะอ๋อ
ใช่ค่ะอ๋อมีมากกว่านั้นอีกค่ะ
มีมากกว่านั้นอีกมีมากกว่านั้น
ถ้าเป็นอายุเยอะด้วยเนี่ย จะเห็นผลมากกว่านี้ด้วยเพราะว่าริ้วรอยเขาจะหายเลยค่ะ
ค่ะ อืมเอาละค่ะนะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนนะคะวิชานี้จากโปรน้องติดต่อยังไงคะ
นะคะ สนใจ
ก็ ถ้าเกิดจะเรียนสนใจก็โทรเข้ามาที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็สอบถามเบอร์
ค่ะ
Academy ได้เลย
สอบถามเบอร์อ๋อสอบถามเบอร์นะคะกับนะทีมงานนะคะของเรานะที่อยู่ใน
ใช่
ค่ะ
ห้องจะรับปุ๊บก็จะบอกเบอร์โทรให้คุณแล้วคุณก็โทรไปสอบถามว่าจะเรียนเมื่อไรยังไง
แล้วถ้าเกิดสนใจนวดหน้าก็ติดต่อได้ที่เบอร์โปรก้อยได้เลย
ค่ะโปรก้อยเบอร์อะไรคะ
เบอร์อะไร
089ค่ะ1855800ค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งรอบ
089ค่ะ1855800ค่ะ
นะคะโทรไปได้
ค่ะนะคะมี Facebook
มี Facebook ค่ะดารัตดาวันค่ะ
ดาลัดดาวันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ติดกันไหมคะ
นะคะ นี่
เว้นวรรคค่ะ
เว้นวรรค
ค่ะ
อยู่ที่หน้าจอ
ดาเว้นวรรคลัดดาวันโทรไปได้เบอร์โปรก้อย 089 185 5800 นะคะ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญคือวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะโปรน้องนะจะเปิดตัวหนังสือเล่มแรก ของโปรน้องเลยทีเดียวค่ะ
ในวันที่ 20 นี้แล้ว
ใช่แล้วนะอยากจะให้โปรน้องนะเชิญชวนนะ
ค่ะก็
ฝากบอกอะไรหน่อย
หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อาจจะท้อแท้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ
หาชีวิตที่ไร้ต้นทุนได้นะคะซึ่งอ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจแล้วได้ความหวังขึ้นมาด้วยนะคะอยากจะฝากค่ะเป็นหนังสือโปรน้องผู้คิดค้นศาสตร์เคาะหน้าคนแรกของโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเปิดตัวแถลงข่าวที่โรงแรมอโนมานะคะเวลาประมาณ13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ
บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเพราะฉะนั้นนะใครว่างเชิญค่ะอันนี้นี่เป็นหนึ่งในหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวค่ะที่ว่าต่อสู้มายังไงค่ะจนถึงวันนี้มีการคิดค้นได้ยังไงแล้วก็จนปัจจุบันนี้สามารถทำธุรกิจสำเร็จก้าวกระโดดภายในเวลา6
เรื่องราว
เดือนได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
โบน้อง
น่าสนใจมากนะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะคะใคร
ในวันนั้น
ที่สนใจนะคะก็ไปได
มอบใบประกาศด้วยมีการมอบใบประกาศ
้ มีโอกาส
มอบใบประกาศ
ให้กับลูกศิษย์ด้วยใช่ค่ะแล้วก็มี
ด้วย
ใครที่อยากจะไปเจอโปรน้องตัวเป็นๆอยากจะ
นักแสดงคับคั่งเลยค่ะ
เยอะมาก
ไปได้เลย
มีแสดงเยอะเยอะไป
หรอฝากคำถามขึ้นไปบนเวทีถามโปรน้องก็ได้นะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรแบบนี้
เยอะเยอะ ใช
เดินเข้าไปผ่มอยากถามว่าหนูอยากถามว่าอะไรแบบนี้ไปกันได้วันที่
งั้น
20 นะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเปิ้ลขอย้ำนะคะเกี่ยวกับง วันที่ 20 นะคะโปรน้องขานะวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวไปพบกันได้นะคะที่โรงแรมอโน
อโนมา
อโน
มานะคะ
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะ กับงานเปิดตัวหนังสือของโปรน้องโปรน้องผู้คิดค้นศาสตร์เคาะหน้าคนแรกของโลก ในวันนั้นจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับลูกศิษย์และที่สำคัญคือมีนักแสดงคับคั่งมากเลยทีเดียวที่ไปในงานนี้นะไปพบกันได้ถ้าใครว่างนะเรียนเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญนะค
นะคะ
ค่ะ
ะ
และส่วนใครนะคะที่อยากไปเคาะหน้านะคะกับโปก้อยนะคะโปก้อยขาอยากจะให้โปก้อยเนี่ยช่วยย้ำเบอร์นะคะให้กับคนที่สนใจ
ค่ะ ก็ไปได้นะคะที่ร้านโปก้อยหน้าเปลี่ยนด้วยปลายนิ้วนะคะ 0891855800 ค่ะ
ค่ะนะคะหรือเข้าไปที่
อืม
Facebook นะคะดา
ดารัตดาวัน
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณโปรน้องโปก้อยแล้วก็พี่เก่งมากๆนะคะขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค
ขอบคุณค่ะสวัส่
ค่ะ
ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณ